เกลลี่ เป็นอะไรคะ
เรื่องไหน
เลือดไหล เป็นอะไรอะลูก
เรื่องสไลเดอร์แล้วเมื่อกี้
โอ้ นี่นะคะ เกลลี่ เป็นอะไรคะ
เรื่องไหน
เลือดไหล เป็นอะไรอะลูก
เรื่องสไลเดอร์แล้วเมื่อกี้
โอ้
Oh no Oh no Oh no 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 ขามันเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยต้องกระปี
อ๋อ ใส่กางเกงขาสั้นมาแล้วใช่ไหมคะ ไปเดี๋ยวเรากลับบ้านไปล้างแผลนะดูทุกคน เวลาน้องๆหนูๆหรือคนไหนนะคะ เล่นสไลเดอร์หรือว่าเล่นเครื่องเล่นอะไรเนี่ย ต้องระมัดระวังนะคะ เนี่ยเกลลี่เอาเข่าลงมานะคะ ก็เลยได้แผลเลยใช่ไหมลูก ไปคะแสบไหมคะ
แสบ
ไปเดี๋ยวเราไปล้างแผลที่บ้านนะ
แสบนิดหน่อย
ไปไปเดินเลย นี่นะคะ ตอนนี้ธันวาก็ยังจะเล่นอยู่นะ
มาดูทำไม
ธันวาทำอะไรเนี่ยคะทำอะไร
ไม่กลัวเป็นแผลแบบพี่เกลเหรอเนี่ยดูพี่เกลเลือดไหลอ่ะ
<laughs> นี่ดูพี่เกลเลือดไหลแล้วนี่ นี่ พี่เกลมีแผลที่เข่าแล้วปะใช่
เออ
ปะพาพี่เกลไปล้างแผลกันเร็ว
ไปไปเป่าเป่าแผลให้พี่เกลก่อน
ปะเร็วลงมาลงมา
เนี่ยพี่เกลเลือดเนี่ยพี่เกลเป็นแผลเนี่ย
ลงมานี่ลงมานี่ ลงมาลงมา
ให้ให้พี่ลินอุ้มให้พี่ลินอุ้ม
พี่มีแผล
เออปะน้องธันวาสงสารพี่เกลแล้วไปเดี๋ยวเราไปล้างแผลลูกเนาะ นี่นะคะ ตอนนี้เกลลี่ก็มาถึงบ้านแล้วนะคะกำลังจะล้างแผลนะคะ ทุกคนเอาล้างเลยค่ะ อันนี้เราจะล้างน้ำเปล่าแล้วก็น้ำเกลือนะคะ
อุ้ยเจ็บเจ็บ
นี่
อุ้ย
ซับเลยซับเลยแสบไหมคะ
อุ้ยเจ็บ
ไม่แสบ ทำมาสงสารพี่เกลไหมลูกดูหน้า <laughs> ดูหน้าธันวาเอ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 าเป่าเป่าพี่เกลหน่อยสิเป่าเป่าพี่เกลหน่อย เป่าได้ไหมครับ ไม่ได้หรอกลัวหรออืมกลัวแผลกลัวแผลสด โอเคพอแล้วค่ะ